เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเดินเล่นเดินกินสตรีทฟู้ดนะครับแล้วก็ลองเช็คราคาสินคา้าตามร้านสะดวกซื้อต่างๆนะครับว่าค่าของชีพที่ตุรกีเนี่ยสายงบน้อยหรือสายแบ็คแพ็คเนี่ยสามารถมาเที่ยวได้ไหมนะฮะรถที่นี่ขับเร็วนะครับเวลาเดินนะต้องระวังเพราะว่าถนนมันแคบฮัลโหล How much for orange? 25 25? yes อ่าวิธีคิดเงินตุรกีง่ายๆนะถ้าแปลเป็นไทยบาทนะครับก็คือเอา3าไปคูณนะจริงๆเลทเงินมันตอนนี้ก็คือ2.5านะครับถ้าเวลาเรากดเงินหรือแลกเงินก็บวกค่าภาษีนั่นนี่ไปด้วยนะครับก็เอาคูณสาไปเลยง่ายๆนะเดี๋ยวลองกินเตารัดก่อนแล้วกัน hello hello 100กรัม10ทีนลีละโอเค เลาชันฟ้าสุดมากคือร้ออคเกาลัดนะครับหนึ่งร้อยกรัมสิบห้าลีลาตอนนี้ผมเดินเข้ามาในสวนสาธารนณะชื่ออะไรอะ่ะต้นไม้สวยมากได้ที่แล้วครับเดี๋ยวมาลองกินชิมดูนะครับเกาลัดที่ตุรกี ผมก็ไม่เคยกินเยอะเท่าไหร่นะตอนที่อยู่ไทยครับอร้อยเลยเหมือนมันแข็งอะ่ะที่ไทยจะนุ่มกว่าดูลังนกบนต้นไม้นะฮะลังมันใหญ่มากเลยอะ่ะแสดงว่านกมันต้องตัวใหญ่แน่เลย ถ้ามาเที่ยวตุรกีนะครับสิ่งหนึ่งที่จะต้องเห็นคือน้องแมวแมวน่ารักมากมเหมือนเป็นแมวจรนะแต่ว่าตัวใหญ่ตัวอ้วนอะ่ะดูดูความพ้อชอบให้เกาคอ Which one is delicious? What is? Can you recommend? Yes. This, this pistachio honey Pistachio, honey. Uh -huh. Test? Test? Test, test. Uh, uh. You from where? from? Sorry? I from uh, Thailand. Thailand? Yeah. yeah. Mm. Honey? Honey, honey pistachio. Mm. How much for this? 19 Lira one, kilo. 1 kilogram? Yeah. Can I buy just like 100 gram? 50 Thank you <S <s อันนี้เขาจะเรียกว่าตัวกีตูไลนะครับตึงพวกขนมหวานนะคิดว่าน่าจะเอาไว้กินกับชาค okay. uh, yes. okay. รับอออรชอวน r โอเคอไ์ชาน่จชาน มันเค็มๆอะ่ะเค็มโคือร้านขายขนมมายเยอะมากเลยนะโอ้โหชีอะไรก็ถูกอะ่ะพวกเครื่องเทศร้านนี้คือร้านอะไรไม่รู้ฮะคนต่อแถวซื้อเยอะมากเลยเดี<ะ>๋ยวไปดูใ,ใกล้ๆน่าจะเป็น,มนเมล็กาแฟมาเที่ยวที่ตุรกีนะฮะอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือ คนขายอะไรต่างๆเนี่ยเขาไม่ค่อยมีเซอร์วิสใหม่นะคือก่อนที่จะมาเดินนะผมก็ลองเสิร์ชหาสตรีทฟู้ดตุรกีที่ต้องกินนะฮะร้านนี้น่าจะขายบัคคาว่าหรือเปล่านี่ยเป็นขนมปังอย่างนะี้นะ hello how much per piece one piece yeah Uh like uh, I want to try this one which one is baklava ok yeah which one this one อ่ I want to test this one and this one นะครั <Heritage desserts> Thank you มะขามอืมหวานมากมีหลายรสเลยอ่ะแต่มันคิดว่าน่าจะรสชาติเปนหวานเหมือนกันนะเหมือนเขาจะขายเป็นกิโลนะส่วนใหญ่กิโลละร้อยห้าสิบหรือเปล่า One piece One piece อย่า Thank you มันมองดูเหมือนจะนุ่มๆน,นะแต่ว่ามันกรอบนะแล้วก็หวาน,นมากๆเลยอ่ะเป็นขนมปังกรอบแล้วก็ข้างในเป็นไส้ถั่วนะครับน้ำน้ำเชื่อมคือชุ่มมากหวานอ่ะมันอร่อยนะแต่ว่ามันหวานนะหวานมากๆเลย คือว่ากินไม่ไหวแล้วมันหวานมันเลี่ยนนี่นะครับบินมาก็คือมีชิ้นหนึ่งสิบรีลาแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเจ็ดรีลานะ,ะรวมก็สิบเจรีลาอารมเหมือนประตูน้ำอะมาลิกาเก้าสิบรีลา เราสามยประมาณเลยแล้วสองร้อยเกสิบนะยังแพงอยู่นนะถ้าเทียบกับตลาดบ้านเราถึงแม้ว่าเงินตุรกีจะอ่อนค่านะแต่ว่าพวกราคาสินค้าต่างๆหรืออาหารการกินเนี่ย ขาก็เพิ่มขึ้นนะครับเลยทําให้ชีวิตของคนตุรกีเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบค่าของชีพสูงขึ้นนะจากเมื่อก่อนแบบมีเงินเยอะซื้อของได้เยอะแต่ตอนนี้มีเงินเยอะแต่ว่าซื้อของได้น้อยผมกำลังจะเดินเข้าไปในสตาร์บัคนะฮะถ้าใครเป็นแฟนของแบรนด์นี้อยู่แล้วนะฮะเรียกได้ว่าจะต้องประหยัดไปอีกครึ่งหนึ่งเลยฮะ s t สตาร์บัคที่นี่คือถูกมากคนเยอะ เมนูร้อนเริ่มที่14.25ลีร่านะครับแล้วก็พวกเมนูเย็นเมนูฝั่งเนี้ยประมาณแก้วละ50บาทดีกแบบตัดภาพไปที่ประเทศไทยโคตรแทนนี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะถ้าให้เทียบกับสตาร์บัคที่ไทยผมว่าที่ไทยดูหรูก,กว่าแล้วก็ตกแต่งดีกว่านะครับดูราคาชัดๆนะครับเยวจะว่ากโกหกนะอันนี้คือราคาจริงๆนะแก้วละ4.0าบาท ดูพวกเค้กนะคะเคะ้กก็ใกล้กันกับเครื่องดื่มนะครับเรื่องพ่นจิตริลล่าฮะโอไมก์ก็ถูกฮัล l หล Can I have Grande Strawberry and Cream Frappuccino? Okay. okay. Yep. Name? Ah uh, Sunny. Sunny. Yep. Grande Strawberry. Mm hmm. Grande. i คนชงมีประมาณสองคนนะครับลูกค้ายืนรอเต็มเลย ชานีใช่ค่ะเราไม่ได้มีสตรอเบอร์รี่ครีมโอ้จริงเหรอโอ้แล้วจะได้กินอะไรบ้างช็อกโกแลตครีมวานิลลาครีมใช่ช็อกโกแลตครีมคาราเมลครีมช็อกโกแลตไม่คิดว่า Starbucks จะมีของหมดด้วยนะขอบคุณช็อกโกแลตเย่เทคเอาท์ไว้เลยโอเคครับ มานั่งข้างนอกนะข้างในโต๊ะเต็มนะนี่นะครับสตาร์บัคแก้วละ22ลีลานะครับตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ40กว่าบาทนะครผมจะคำนวณให้ดูเลยนะว่าตอนนี้เลทเงินมันอยู่ที่เท่าไหร่นะเช็คล่าสุดตอนเช้าๆประมาณ2.40ประมาณแก้วละ55บาทค่าเงินตอนนี้2.53นะฮะเมื่อตอนเช้ายังยัง2.4อยู่เลยนะเนี่ฮะค่าเงินตอนนี้นะ ยี่สองลีลาเท่ากับ55บาทก็คือยังถูกอยู่ดีอ่ะห้าบาทอะ่ะยังถูกกว่าแอมซอนที่บ้านเราอีกนะฮะแอมซอนปั่นก็65บาทแล้วอ่าก็คือกินทุกวันได้เลยอ่ะเพื่อนราคาแค่40-50บาทิืบ กรอสเนี่ยจะเป็นเหมือนร้านสะดวกซื้อที่ไทยก็น่าจะเป็นเซเว่นนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูราคาเนาะราคาเบียรประมาณกวดาละ37กว่าบาทราคาโคกอะประมาณ20กว่าบาทฮะ,คะโคกขวดใหญ่ราคาขนอนประมาณ20บาทเอง น้ำผลไม้ย0 3สิ 23, บาทคือของใช้ในตุรกีนี่คือถูกมากที่ไทยคือเทียบไม่ได้เลยนะทำไมบ้านเรามันแพงจังเลยวะถ้าใครมาเที่ยวแล้วหาอะไรกินไม่ได้เนะี่ยเข้ามินิมาร์ทอันนี้นะฮะแล้วราคาถูกด้วยอะฮะเอาเบียร์ไปด้วยสักขวดนะอันนี้14.50ีาศอันนี้ถูกสุดแล้วนะ น,นี่ตั้ง <What? S 1> บริการตัวเองนะทั้งหมด54.40ลีลาลนะครับนี่เป็นหอยมะแมลงคู่นะ Hello How much is this Two liter อ๋อ oh, Two liter Two liter นะอ๋อ This is smaller This is bigger เคยอ่านรีวิวมาที่เขาเรียกว่าเป็นหอยข้าวนะฮะเหมือนเขาใส่อะไรไปข้างในอะ่ะมันไม่ใช่เป็นเนื้อหอยนะฮะบีย่างนี้หรอ,อ,อ,อนอะเขาใส่ข้าวลงไปแล้วก็เนื้อหอยอยู่ข้างล่างนะฮะนี่ตัวเล็กนะครับเดี๋ยวมาดูตัวใหญ่บ้าง อันนี้คือตัวละสามดีลาสอดข้าวเข้าไปข้างในเนื้อหอยแล้ว<ม>อร่อย<ม>ข้าวที่เขาใส่ในหอยเนี่ยคือมันมเหมือนข้าวบ้านเราอะ่ะ ผมว่าผมเจอเมนูที่จะทำให้มีชีวิตรอดที่ตุรกีแล้วค่ะ